โควิด -19 ทุกคนก็รู้ว่ามันน่ากลัว แต่มันไม่มีขาไปไหนเองไม่ได้ นอกเสียจาก คุณก้าวไปหามัน และกว่าจะรู้ว่ามันน่ากลัว คุณก็เดินพามันไปติดคนอื่นทั่วแล้ว บางคนมีอาการมาก บางคนมีอาการเล็กน้อย บางคนไม่มีอาการโควิด -19 มันชอบฆ่าคนแก่ ฆ่าคนมีโรคประจำตัว อาจเป็นแม่ พ่อ ปู่ ย่า ตายาย ฆ่าคนที่คุณรัก ถึงแม้มันอาจไม่ได้ฆ่าคุณ หยุด อยู่บ้าน อยู่ห่างกันไว้ หยุดเดินแพร่เชื้อโควิด -19 มันไม่มีขา คุณจะติดมันง่ายๆ และพามันไปฆ่าคนที่คุณรัก ด้วยขาของคุณ จริงจังกับการอยู่บ้านต้านโควิด